วันนี้เราก็จะเอาโปรแกรมที่เราเรียนรู้มา else if นะครับ ไปเขียนบน Google Colab นะครับ ก่อนอื่นเราก็ไปที่เบราว์เซอร์ของเรา แล้วก็ล็อกอินนะครับ ของเราให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์คำว่า Google Colab นะครับ Google Colab แล้วก็พิมพ์เข้าไป จากนั้นก็คลิกเข้าไปที่ Google Colab นะครับ โอเค เราก็จะมองเห็นอะไรครับ เราก็จะมองเห็นไฟล์ของ Colab เราที่เคยถูกเขียนมานะครับ เคยถูกเขียนมา นักศึกษาอาจจะ new notebook เลยก็ได้ หรือจะ cancel ไปก่อน แล้วก็ไปหน้าของมันจริง ๆ จังๆ แล้วก็ค่อยใช้งานก็ได้เดี๋ยวผมขอเป็น cancel ก่อนเนาะ แล้วผมก็มาที่ไฟล์ แล้วก็มา new notebook นะครับ ไฟล์มาที่ new notebook นะครับ จากนั้นมันก็จะสร้างนะครับโน้ตบุ๊กขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวครั้งต่อๆไปอาจารย์คงจะไม่ได้มาเพิ่มเติมตรงนี้ให้เนาะ ก็ให้พวกคุณจัดการกันเองแล้วกันโอเคนะครับ อันนี้ก็จะพยายามอธิบายให้บ่อยที่สุด น่าเบื่อก็ต้องทนฟังเนาะอาจารย์ก็จะมา rename มันนะครับ ก็เป็นนะครับ if else นะครับ แล้วก็เป็น test 01 โอเคนะครับ ผมก็ตั้งชื่อแบบนี้แหละ ให้ว่าเป็นตัว test ของเรา มันไม่ใช่เป็น lab เรานะครับ จากนั้นอาจารย์ก็จะทำการใส่ text ไป เลื่อน text ขึ้นไปข้างบน text นี้เอามาจากไหน text นี้เอามาจากไหน ก็มาจากคอมเมนต์ใน Visual Code ของเรา กลับไปที่ Visual Code นะครับ กลับมาที่ Visual Code ของเรา เราก็ทำการ Copy เนาะ คอมเมนต์ของเราตรงนี้ไปนะครับ ก็ Copy ไปที่อะไรครับ ไปที่ Google Colab เมื่อ Copy เสร็จแล้วมาที่ Google Colab นะครับ เราก็มาทำการวาง ก็ลบอะไรครับ ลบไอ้ส่วนที่เป็นตัว sharp นะครับ ที่เป็นคอมเมนต์ของ Python ออกให้หมดนะครับ แล้วก็เอาประมาณนี้โอเคนะครับ ผมก็เอาประมาณนี้ แต่งให้มันดูสวยงาม แต่งให้มันดูสวยงาม เราก็ทำการอะไรครับ โปรแกรมรับค่าทางคีย์บอร์ดนะครับ โปรแกรมรับมาตรวจสอบ ถ้ามากกว่าเท่านั้นเท่านี้ เราก็เริ่มเลยนะครับ เราก็อ้าว ขึ้นบรรทัดใหม่ จากนั้นเราก็บอกว่าใส่ list เข้าไปนะครับ ก็บอกว่าถ้ามากกว่าผมก็ใส่ไปใน list นะครับ ใส่ไปใน list ของเราปึ๊บ ถ้ามากกว่าก็พิมพ์ผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ เราก็พิมพ์ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็ทำอย่างนี้ โอเคนะครับ จากนั้น ก็ทำอะไรครับจบโปรแกรม แล้วก็จัดแต่งให้มันดูสวยงามนะครับ อันนี้ก็จบโปรแกรม นะครับก็ให้มันพิมพ์แบบนี้ นะครับ พิมพ์คำว่าจบโปรแกรมคราวนี้ถ้าผู้เขียน เราก็ใส่เข้าไปอีกก็ได้ครับแบบนี้รหัสนักศึกษาวันที่นะครับมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้ นะครับจากนั้น ก็มาทำการ copy code ที่เราเขียนไว้มาใส่นะครับเข้าไปที่ Visual Code ของเรามาที่ Visual Code ของเรานะครับ Copy นะครับ Copy ตัวที่เป็นเนื้อโค้ดของเราไม่ต้องเอาไอ้ตัว Single Quote มาใช้งานนะครับ Copy เสร็จแล้วเราก็ไปที่ ตัวของ Google Colab เรา เมื่อมาที่ Google Colab เราก็มาที่เซลล์ที่เราจะต้องวางนะครับก็ Ctrl V เราก็จะได้โปรแกรมของเราตามที่เราต้องการ นะครับลอง test ดู run ผ่านไหมปึ๊บ นะครับ run ผ่านไหมรอสักครู่นะครับ โปรแกรมก็จะทำการไป run ให้เรานะครับ แล้วมันก็บอกว่าให้อะไรครับ input integer เราเป็น input 59นะครับมันก็จะบอกผ่านคะแนนของคุณคือ59โอเคเรียบร้อยนะครับจากนั้นเราก็ มาเพิ่ม text อีกครั้งหนึ่ง ไป copy จากอะไรครับ comment ของ example ที่ 5 มาใช้งานมาที่ Visual Code เราก็ทำการ copy นะครับ copy เห็นไหมฮะ copy comment มานะครับ copy comment มา copy เสร็จไปที่อะไรครับไปที่ Google Colab เมื่อมาที่ Google Colab บริเวณที่เป็น text ของเราเราก็เอามาวางไว้ที่นี่ นะครับลบ sharp มันออกซะนะครับเพราะว่าพวกนี้ เรา ไม่ได้ใช้งานเนาะเรา ไม่ได้ทำ sharp นะครับเราก็จะเป็นแบบนี้โปรแกรมนะครับตัวเครื่องบินมีอย่างนี้ ถ้าคุณอายุต่ำกว่า7ปีเอางี้ดีกว่า ผมใส่เป็น แบบนี้ดีกว่า เนาะ อย่างนี้ถ้าคุณต่ำอายุกว่า10ปี ผมก็มาใส่ในนี้ ต่ำกว่า7ปี นะครับ หรือสูงกว่า100เซนติเมตรใช่ไหมครับทำอะไรครับ อีกอันนึงแต่ถ้าไม่ใช่ นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ผมก็มาใส่นี่ปึ๊บ นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ ค่าตั๋วราคาเดิมผมจากตรงนี้ผมก็เพิ่มอะไรครับ list อีกทีหนึ่ง ผมกำหนดกดแท็บเอานะฮะ มันก็บอกว่าอะไรนะ โอ้เซนติเมตรอยู่ตรงนี้ ตึ๊บเอามาตรงนี้ก่อนนะครับ ปึ๊บ เซนติเมตร ผมบอกว่าให้มันพิมพ์ ใช่ไหมครับพิมพ์ค่าตั๋ว ปึ๊บ ใช่ไหมครับ list ตัวนี้ของผมตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตัวนี้ list ของผมผมก็ทำการกดแท็บ นะครับกดแท็บ กดแท็บตัวนี้ก็บอกว่าพิมพ์ ตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้นะครับปึ๊บ ผมก็มาตรงนี้กดแท็บปึ๊บนี่ ผมก็บอกว่าอะไรครับ พิมพ์ส่วนสูงอายุ และราคาตั๋วเครื่องบิน โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขอลบตรงนี้ทิ้งก่อนปึ๊บปึ๊บก็จะเป็นประมาณนี้ ปึ๊บนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ ปึ๊บอันนี้ผมก็ลบทิ้งก่อนปึ๊บ ผมก็เพิ่ม list เข้าไปอีกอันหนึ่ง กดแท็บปึ๊บกดแท็บปึ๊บ พิมพ์ คุณไม่ได้ส่วนลด ใช่ไหมครับ คุณไม่ได้ส่วนลดพิมพ์อายุส่วนสูงของเครื่องบินคุณ โอเค จากนั้นตัวสุดท้ายของเรา โอเคนะครับจากนั้นตัวสุดท้ายของเราเราก็บอกว่าพิมพ์ end โปรแกรมเมื่อสิ้นสุดโปรแกรม อาจจะวุ่นวายเล็กน้อยนะครับวุ่นวายเล็กน้อยในการที่ เราจะเพิ่มตรงนี้เนาะค่อยๆทำไปนะครับอันนี้อาจารย์ก็ค่อยๆทำไปเหมือนกันอ่ะเราก็มาเพิ่มที่โค้ดนะครับจากโค้ดเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่ อะไรครับ Visual Code ของเรา เราก็จะ Copy เนาะ Copy มาที่ Visual Code เราก็จะ Copy โปรแกรมของเราทั้งหมด นะครับ Copy ตัวโปรแกรมทั้งหมดนะครับไม่เอาไอ้ตัว Single Quote 3 ตัวเนาะแล้วไอ้ตัวข้างล่างก็ไม่เอาด้วยนะครับเอาเฉพาะเนื้อโปรแกรมเรา จากนั้นก็ไปที่ colab ของเรามาที่ colab ของเราในส่วนของโค้ดที่เรา ทำการ insert เข้าไปแล้วเราก็ Ctrl V นะครับเราก็จะได้ โปรแกรมตามนี้เอาลองรันนะครับลองรันโปรแกรม โอเคมันก็ให้ใส่อายุ ใส่อายุ2ขวบ นะครับส่วนสูง60 เซนโอ้โห2ขวบอายุ60 เซนก็บอกคุณได้รับส่วนลด 50% ราคาตั๋วของคุณ750 บาทอายุของคุณคือ2ปี ความสูงของคุณคือ60 เซนติเมตรเห็นไหมครับก็ได้ตามนี้ โอเคนะครับ จากนั้นตัวสุดท้ายตัว example อะไรครับ example ที่ 6 นะครับ เราก็ไปที่โค้ดของเราใน Visual Code มาที่ Visual Code เราก็อะไรครับ copy comment ของเราเนาะ copy comment ของเรานะครับ แล้วก็เอาไปใส่ที่ Colab ของเรา แต่ถ้านักศึกษาคนใดนะครับ คิดว่าไม่อยาก copy copy แล้วมันมีปัญหา พิมพ์เอาได้นะครับ เพิ่นว่าอาจารย์ก็ขี้เกียจนะครับ ก็ copy เอานะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ คราวนี้ถ้าไม่อยากเขาเรียกอะไรล่ะ ถ้าไม่อยากให้มันมีทำเป็น list นะครับ นักศึกษาก็มาตรงหน้าของมันนะครับ แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะขึ้นบรรทัดให้ อันนี้ก็เหมือนกัน enter นะครับ อันนี้ก็ enter นะครับ อันนี้ก็ enter นี่ก็ enter นี่ก็ enter นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ให้ แต่มันก็ดูไม่สวยเนาะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าไอ้ตัวค่า y ค่าอะไรเนี่ย มันก็ไม่ได้ถูก enter ถูกอะไรตามมาเหมือนกันนะครับดังนั้นถ้าเราจะทำก็ใส่เป็น list ซะนะครับ ก็ใส่เป็น list มันก็จะดูสวยงามดี โอเคนะครับ ผมก็ใส่เข้าไปอันนี้ผมก็บอกว่า เราก็ให้มันแสดงค่า y ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ถ้าไม่ใช่ แต่ถ้าไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เราก็ใส่ list เข้าไป เราก็บอกว่า y เท่ากับตรงนี้โอเคนะครับ แล้วก็แสดงค่า y โอเคนะครับ เสร็จแล้วลืมไป เรามีอะไรครับ พิมพ์ end โปรแกรมเมื่อสิ้นสุดโปรแกรมนี้นะครับ เราก็มาตรงนี้นะครับ นี่ก็จบละ แล้วเราก็ลบส่วนที่ว่างๆนี้ออกนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้เสร็จเราก็มาที่โค้ด insert code เข้าไปนะครับ insert code เข้าไป เราก็ไปเอาโค้ดจากอะไรครับ จาก Visual Code ของเรา ก็ทำการ copy เนาะ Visual Code ของเราปึ๊บ ไปที่อะไรครับ ไปที่ Google Colab แล้วก็มาที่ Google Colab แล้วก็ Ctrl V test โปรแกรม run นะครับ run โปรแกรม มันก็บอกให้ input your number แล้วก็ใส่ 0.3 นะครับ มันก็จะเป็น y เท่ากับ 0.8 คูณด้วย 0.3 บวกด้วย 2.01 เท่ากับ 2.25 แล้วเราก็มาพิมพ์ y ทีนึงก็ 2.25 ตามโปรแกรมที่เราเขียน โอเคไหมครับ ดังนั้นเมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับ กด save มันนะครับ กด save มันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอมัน save เสร็จมันก็จะบอกว่าทำการ save เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับ ก็โอเค จากนั้นก็ถ้าอยากจะเช็คดูเราก็ไปเช็คดูที่ Drive ของเราได้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ ถ้าทำแลบก็ทำแบบนี้แล้วก็ส่งมาให้ผมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะมีแลบให้กับใน ตัว Google Site นะครับ แล้วก็จะส่งสั่งงานไปให้ งั้นวิดีโอของการเอาโปรแกรมเรามาใส่ใน Colab ก็ขอจบเพียงเท่านี้ นะครับ สวัสดีครับ